ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กลุ่มอดีตผู้สมัครสวร้องกกต.ชะลอประกาศ 200 ว่าที่สวตรวจคะแนนใหม่ถ้าฮั้วต้องโมฆะเอาละครับงานนี้บอกได้เลยครับการเลือกสวก็คงจะยังไม่จบอย่างแน่นอนเพราะมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตมีการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายว่ามีการฮั้วนะครับวันนี้นะครับกกต.เองจัดนะครับเรื่องของความไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมาและแน่นอนครับกกต.นะประชาชนไม่เชื่อมั่นถึงได้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ กลุ่มอดีตผู้สมัครสวเนี่ยร้องกกต.ชะลอประกาศ 200 ว่าที่สวนะครับ แล้วตรวจสอบผลของคะแนนพร้อมขอให้สั่งเลือกใหม่หากพบว่ามีการฮั้วจริงเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 1 กรกฎาคมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นายจักรพงษ์คงปัญญาอดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวกลุ่ม 12 พร้อมตัวแทนอดีตผู้สมัครสวเข้ายื่นต่อกกต.คัดค้านการประกาศชื่อสว200 คนที่ได้รับการเลือกโดยนายจักรพงษ์กล่าวว่าหลังจากเลือกสวแล้วเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาและได้ชื่อสวและได้ชื่อสวแล้วแต่กฎหมายให้เว้นไว้ 5 วันแล้วประกาศรับรอง 200 สวฉะนั้นขบวนการที่กกต.จัดเลือกตั้งเราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาแต่เมื่อผลของการเลือกคนให้ได้ตรงกับอาชีพอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม หาสวที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสายอาชีพกลุ่มนั้นๆ 20 กลุ่มอาชีพแล้วได้สวเป็นอย่างไรเราคงจะเห็นกันตามหน้าสื่อแล้วแต่นี่เป็นที่ระบบซึ่งถ้าเราช่วยกันติดตามและตรวจสอบก็จะได้เกิดผลดีแต่ต้องยอมรับว่าระบบดีอยู่บ้างซึ่งเป็นประชาธิปไตยแม้ว่าจะไม่เต็มใบแต่ก็ดีกว่ายกเลิกแล้วไปทำอย่างอื่นวันนี้เราจะคัดค้านตามกฎหมายไม่ใช่ว่าเราแพ้แล้วจะหาเรื่องหรือเป็นขี้แพ้ชวนตี นายจักรพงศ์ได้กล่าวต่ออีกว่านะครับคนที่มีความรู้จบสูงๆยังตกตั้งแต่รอบระดับอำเภอแต่หลายคนที่เข้ารอบคือใส่รองเท้าแตะเสื้อยืดยังกะเข้าระบบได้เต็มไปหมดนี่คือคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบในการตรวจสอบคุณสมบัติของกกต.ได้ทำทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยังแล้วดำเนินการด้วยความมีมาตรฐานแล้วหรือยังไม่ใช่ในการรับสมัครรับรองและตรวจสอบมีหลายคนที่มีชื่อเสียงร่วงระนาวก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรหน้าที่ของกกต.ต้องตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มงวดไม่ให้คนที่มีคุณสมบัติผิดเพี้ยนไม่ถูกต้องเข้ามาในระบบเมื่อไม่มีการตรวจ หรือตรวจไม่จริงจังก็จะทำให้หลายคนหลายกลุ่มหลายพื้นที่ไหลเข้ามาสู่ระบบแล้วเข้ามาปนกับคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้จึงมีความไม่ยุติธรรมตั้งแต่ต้น นายจักรพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าวันนี้ตัวแทนอดีตผู้สมัครสวรวมตัวกันเพื่อยื่นคำร้องต่อกกต.คือ 1 ให้กกต.หยุดการประกาศรับรองนะครับ200 รายชื่อว่าที่สวเอาไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและคะแนนทุกคะแนนว่าการเลือกสวครั้งนี้มีการเปรียบเทียบผู้สมัครคนอื่นหรือไม่ที่เรียกว่าการฮั้วกัน 2 หากพบว่า ผลการตรวจสอบว่ามีคะแนนมีมูลหรือ เหตุควรเชื่อได้ว่ามีการฮั้วคะแนนให้การให้กกต.ประกาศให้ผลการเลือกตั้งสวครั้งนี้เป็นโมฆะและสั่งให้มีการเลือกสวใหม่ทันทีนายจักรพงศ์ยังกล่าวต่อว่า 3 ก่อนการเลือกใหม่ให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครใหม่ทั้งหมดเพื่อป้องกันผู้สมัครที่ไม่มีคุณสมบัติตามกฎหมายจริงทั้ง 20 กลุ่มนะครับอาชีพ 4 ในการเลือกใหม่กกต.จะต้องเข้มงวดไม่ให้ผู้สมัครนำเอกสารหรือโพยหรือการจดการทำตัวเลขใดๆบนร่างกายรวมทั้งเครื่องมือสื่อสารใดๆเข้าไปสู่ที่การเลือกตั้งโดยเด็ดขาดและ 5 ให้กกต.จัดพิมพ์เอกสารแนะนำตัวหรือสว3ใหม่เพื่อจะแจกให้กับผู้สมัครก่อนเข้าช่องลงคะแนนโดยไม่ใช่การแจกให้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเลือกเหมือนกับครั้งนี้เพื่อป้องกันการจดโพยกัน นะครับก็ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับว่าเอ๊ะนะครับในการเลือกสวเนี่ยมีข้อพิรุธหรือเปล่ามีข้อนี้หรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าประชาชนอย่างผมเนี่ยคงไม่รู้ขั้นตอนทั้งหมดแต่คนที่รู้ก็คือคนที่เข้าไปเลือกสวด้วยกันเองเพราะสวชุดนี้คือสว 2005 ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ